องกันนะคะว่าจะไปต่อขนาดไหนนะทรงเริ่มจะแข็งแรงแล้วนะคะ วันนี้คุยกับคุณเบนนะคะ คุณเบนจมามาอินผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท
ค่ะ
YLG Bullion International นะคะ คุณเบนคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเบน
สวัสดีค่ะอาจารย์สุดาทิพย์สวัสดีค่ะคุณนวดีค่ะ
อ่านี่ต้องขอบคุณท่านไบเดนใช่ไหม
<chuckles> วาเลนไทน์เนี่ยโหราคาทองพุ่งจู๊ดเลยอืม
<laughs> ที่ปั่นให้ทองนี้ไปได้ต่อเลยนะคุณเบน เป็นยังไงคะทิศทางทองตอนนี้ค่ะ
เรียกได้ว่ามีมีสายปั่น
เออ
ค่ะก็แน่นอนค่ะเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะถือว่าเป็น
อือฮึ
key หลักที่ทำให้ทองคำมีการดีดตัวขึ้นมาในวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
เพราะคือพอสหรัฐออกมาเตือนแบบนั้นนะคะไม่ว่ายังไงก็ตามตลาดก็ต้องวิตกกังวลนะคะเพราะว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงเนี่ยโอกาสที่ สถานการณ์ต่างๆจะเลวร้ายมากขึ้นก็มีแนวโน้มสูงเพราะว่าอย่าลืมว่าสเกลรอบนี้ก็ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะคะเป็นเรื่องระหว่างนาโต้กับรัสเซียเลยนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยเหล่านี้เองก็เลย
อืม อืม
trigger ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้น
อือฮึ
ส่วนหนึ่งคือทองคำได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพราะว่าตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงแรงในวันศุกร์นะคะ
ค่ะ
แต่จุดหนึ่งอย่าลืมว่าราคาน้ำมันที่พุ่งขึ้นจากความวิตกเกี่ยวกับอุปทานในตลาดน้ำมันนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กระตุ้นความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อตามมาด้วยนะคะ
อืม
อืม
ดังนั้นเรื่องนี้ส่งผลกับทองสองทางทางหนึ่งคือสินทรัพย์
อืม
ที่ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยอีกทางหนึ่งคือสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อเพราะว่าราคาน้ำมันพุ่งขึ้นแรงก็กระตุ้นเงินเฟ้อนะคะอีกทีนึงคือพอราคาพุ่งขึ้นแรงเขา
อืม
trigger ผ่านแนวต้านสำคัญค่ะ
อือฮึ
โซน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม
ค่ะ
ถือว่าเป็นระดับสูงสุดเดิมนะคะถ้าใครสายเทคนิคเนี่ยก็จะ
อือฮึ
เห็นว่าเส้นดังกล่าวราคาบริเวณดังกล่าวเป็นกรอบ triangle นะคะเป็นกรอบบนที่เอ่อเกิดขึ้นเมื่อเราลากจาก
อืม
all time high สองพันเจ็ดสิบห้า มาหา high ก่อนหน้านะคะเพราะฉะนั้นพอผ่านแนวต้านสำคัญนะคะเกิดการ break out ก็เป็นจุด trigger ที่ทำให้เกิดแรงซื้อทางเทคนิค
อืม
ทั้งแรง follow buy แล้วก็แรงซื้อเพื่อปิดขาดทุนสถานะขายนะคะ
อืม ค่ะ
การ follow buy กับ short squeeze แบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ทองคำดีดตัวขึ้นแรงเมื่อวันศุกร์นะคะพุ่งขึ้น สี่สิบ เหรียญจากโล แล้วก็ขึ้นไปทำไฮที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ยู เอส ดี ค่ะ
อืม
อืม
คุณเบนทีนี้เอ่มอันนี้คือทรงน่าจะเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์แบบแล้วหรือยัง
เอ่อเป็นมองว่าเราจะมองขนาดนั้นก็ มีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นค่ะแต่ว่าอาจจะเร็วไปที่จะตัดสินว่าทองจะพุ่งขึ้นไปทำ all time high นะคะอย่าลืมว่ายังมีเฟดต่ออยู่นะคะมีนานี้ยังไงเฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆลดงบดุลก็น่าจะมาปีนี้แน่ๆแล้วก็ถ้าเราย้อนกลับไปดูสถิตินะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยส่งผลกับทองจริงๆนะคะแต่ว่าส่งผลกับทองในระยะสั้นๆ
อืม
ระยะสั้น
อือฮึ
สุดท้ายแล้วเนี่ยสถานการณ์จะคลี่คลายไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งค่ะ whatever ค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยย้อนกลับดูสถิติว่าตอนที่รัสเซียเขาผนวกไครเมียเนี่ย
ค่ะ
อืม
ตอนนั้นทองคำตอบสนองยังไงนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ถ้า ย้อนกลับไปดูตอนปี สองพันสิบสี่ ตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์ผนวกไครเมียจะกินเวลาประมาณ สอง สัปดาห์เศษๆนะคะ
อืม
นับตั้งแต่การที่กองทัพรัสเซียเขายึดตัวรัฐรัฐสภารัฐสภาไครเมียนะคะ ตอนนี้ทองพุ่งประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อื
ขึ้นไปทำไฮ
มค่ะ
แต่ด้วยความที่สถานการณ์มันคลี่คลายเร็ว เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็ตามมาด้วยแรงขาย ขายชนิดที่ว่าขายลงมาต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของราคาจะด้วยซ้ำนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำจะเป็นยังไงต่อจากนี้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนี่ยนะคะยูเครนนะคะว่า
อืม อืม
ตกลงแล้วรัสเซียบุกจริงหรือไม่นะคะ
อืม
อือฮึ
อือฮึ
บุกแล้วจะ สิ่งที่เกิดขึ้นจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าบุกจริงแน่นอนทองคำก็น่าจะตอบสนองคล้ายๆกับปี สองพันสิบสี่
อืม
ทองคำก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้นะคะ อย่างน้อยๆคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นตีกลมๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย
ค่ะ
บวกๆถ้าบุกจริงนะคะ
อืม ถ้าบุกอืม
อืม
แต่ถ้าไม่บุกนะคะ
อือฮึ
อืม
ถ้าสุดท้ายแล้วเป็นความกังวล ล่วงหน้านะคะของตลาดเนี่ยตลาดก็จะคลายความวิตกกังวล
อืม
สุดท้ายก็จะเกิดแรงขายทำกำไรให้ทองคำปรับตัวลงมาเคลื่อนไหวในเลเวลประมาณก่อนหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้อยากให้นักลงทุนจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะ
อือฮึ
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 ถ้าหากว่าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยแรงขายที่อาจจะเกิดขึ้นในตลาดทองคำก็น่าจะยังคงมีอยู่นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็สำคัญค่ะ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งคือสัปดาห์นี้มีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดรอบเดือนมกราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัย
โอ้เฟดมี
อืม
นี้ก็สำคัญเช่นเดียวกัน issue ภายในรายงานการประชุมก็อาจจะเอฟเฟกต์ต่อการคาดการณ์การดำเนินนโยบายการเงินของเฟดนะคะ
อืม
มีตัวเลขด้วยนะคะพี
อืม
พี ไอ ยอดค้าปลีกนะคะ เพราะฉะนั้นความผันผวนในตลาดทองคำอาจจะยังคงมีอยู่ในสัปดาห์นี้ค่ะ
อืมคุณเบนขายรอบก่อนหน้านี้ทองขึ้นไปไฮที่แถวไหนนะคะคุณเบน
อืม
พัน
เอ่อถ้าเป็นย้อนกลับไปปี สองพันสิบสี่ นะคะ
อือฮึ
ทองเนี่ยเริ่มต้นเหตุการณ์ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสี่ ก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ขึ้นไปพีคสุดที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ก็คือขึ้นมาประมาณ หกสิบ กว่าเหรียญนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะในเหตุการณ์
ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม
นั้นใช่
อืม
แต่ว่าสเกลรอบนี้หลายๆคนก็จะบอกว่ามันต่างจากรอบนั้น
อืม
รอบปี สองพันสิบสี่ เนี่ย นาโต้ไม่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะชาติตะวัน
อืม
อืม
ตกก็ไม่ได้เข้ามาก้าวก่ายนะคะ อาจจะเทียบกับเลเวลสหรัฐกับอิหร่านก็ได้ค่ะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยทองขึ้นประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้เองเนี่ยถ้าเกิดขึ้นจริงทองก็พุ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เกิดก็จะมีแรงขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์นักลงทุนก็ระมัดระวังมากขึ้นติดตามข่าวสารประกอบการลงทุนอย่างใกล้ชิดค่ะ
อือฮึ
อืม
อืมคือตั้งแต่ต้นปีมาเราไปสูงสุดที่เท่าไหร่นะคะคุณเบนหนึ่งแปดเจ็ดแถวนั้นไหมคะ
ถ้าตั้งแต่ต้นปีนะคะ ถ้าตั้งแต่ต้นปีจริงๆแล้วไฮเดิมของเขาคือ หนึ่งแปดห้าสามค่ะ
อ๋อ
อืม
เมื่อวันศุกร์เนี่ยเขาทะลุ หนึ่งแปดห้าสามก็เลยเป็นที่มาของแรง follow buy ใช่ค่ะ
ห้าสามขึ้นมาแล้วนี่ อืม
อื้อ
อืมค่ะค่ะ
ก็เท่ากับว่าไฮของปีนี้ก็คือ
ฮือ
หนึ่งแปดหกห้า ไฮของวันศุกร์นั่นเองค่ะ
อือ อืออื้อฮื
โอ้โห อ่าอ่าทีนี้ถ้าลงบ้างอ่ะไม่บุกละ
อ อือฮึ
<laughs> จะลงมาประมาณไหนคะแต่ละรับรับเป็นยังไงบ้างคะ
อือฮึ
โดยรวมถ้าทองคำยังคงทรงตัวอยู่เหนือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ เดินว่าทรงยังดีนะคะ ยังมีโอกาสไถขึ้นได้นะคะ
โอเค ค่ะอือฮึ
ดังนั้นเนี่ยถ้าใคร ไม่ได้ซื้อเอาไว้นะคะ อยากจะเก็งกำไรระยะสั้นแนะนำว่าระยะสั้นนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสถานการณ์มันจะพัฒนาไปในไปในรูปแบบใดทิศทางบวกทิศทางลบ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นย่อลงมาค่ะ จุดรับจุดเข้าซื้อเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ แนะนำว่าเป็นไม้เบาๆนะคะ
อือฮึ
เรียกว่าติดไม้ติดมือไว้กันใน
อ่า
อือฮึ
กรณีที่เกิดเหตุการณ์เลวร้ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหลุด
อือฮึ
หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ไปแนะนำว่าชะลอการเข้าซื้อออกไปก่อน ไปรอดูแนวรับแถวๆประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ยู เอส ที แอล นะคะ ดีดตัวขึ้นไปสังเกตไฮก่อนหน้าเป็นจุดในการทำกำไรทุกครั้งนะคะ
อือฮึ
ดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน หนึ่งแปดหกห้า ซึ่งเป็นไฮเดิมของวันศุกร์ก็ทยอยแบ่งไม้นะคะ ผ่าน หนึ่งแปดหกห้า ก็ถือต่อรอขายที่แนวต้านถัดไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ยู เอสที
อืม
แอล ค่ะแต่ก็ตามค่ะ
อือฮึ
ใครที่มีพอร์ตหุ้นนะคะ ติดมือไว้ดีกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคะ เพราะว่าความไม่แน่นอนเหล่านี้เนี่ยเป็นเป็นเชื่อว่ามันคงไม่จบภายในระยะเวลาอันใกล้ต่อให้รอบนี้ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
อือฮึ
แต่ว่าความตึงเครียดน่าจะยังคงอยู่ต่อไปนะคะความผันผวนในตลาดหุ้นเองก็น่าจะเพิ่มสูงขึ้นในปีนี้จากเรื่องของเฟดด้วย
อือฮึ
จากความไม่แน่นอนระหว่างประเทศด้วย เพราะฉะนั้นมีทองคำในพอร์ตนะคะ อย่างน้อยๆ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะช่วยลดดรอดาวน์ลดความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนโดยรวมได้ค่ะ
อืมค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะอืมโอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะอ่าวันนี้ทองสมาคมค้าทองคำปรับสองรอบแล้วนะคะลงมารอบละห้าสิบบาทโดยรวมเป็นหนึ่งร้อยบาทต่อบาททองคำแล้วนะคะปรับ
อือฮึ อือฮึ อือๆ